ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาช่วงบ่ายๆนี้ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดป่าดอนข่านะครับ ซึ่งวัดป่าแห่งนี้ในครั้งก่อนๆมาแอดก็เคยถูกนะครับ ซึ่งมาขอกับองค์ปู่ฤาษีนี่นะครับ อยู่ที่หน้าศาลเอาอยู่ที่หน้า องค์ปู่ฤาษีนะครับ ซึ่งสถานที่นี้เป็นวัดเก่านะครับ เป็นโบสถ์เก่านะครับด้านนี้ก็ได้ สถานที่นี้ก็เป็นโบสถ์เก่าอีกนะครับ ซึ่งแอดได้มาขอ ใน ครั้งปี กว่าๆที่ผ่านมานะครับ ปู่ฤาษีเพิ่นก็ให้ตรงๆนะครับ เจ้าที่หรือว่าเจ้าที่ที่อยู่วัดป่าดอนข่าแห่งนี้นะครับ เพิ่นก็ให้ตรงๆนะครับ42ครั้งที่ออก124นะครับ แต่แอดมาขอได้724นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นอยู่ที่24แอดก็เลย ไปจัดอยู่ที่724แล้วก็24นะครับ ก็ได้กัน7-8 หมื่นอยู่เนาะครับเนาะ ในครั้งนั้นนะครับ ก็ได้ ติดต้นเงินมาถวาย หลวงปู่นะครับ ซึ่งก็เพิ่นก็ได้ มา เฮ็ดกำแพงเนาะครับเนาะได้เฮ็ดกำแพงวัดนะครับ แล้วต่อมากับเขาของหลวงปู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็นิมิตฝันได้เรื่อยๆนะครับเพิ่นก็บอกไม่ออกไม่ตนเพิ่นก็ได้สร้างกำแพงก็ได้ส่วนนึงนะครับในหลาย ช่องคือกันนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดประตูโค้งนะครับ แล้ว บัดนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ หลวงปู่ว่า บ่ค่อยเข้านะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็อยากให้แอดมาขอแต่โดนแล้วเนาะครับเนาะ อยากให้อาจารย์ทองใสมาขอแต่โดนแล้ว แต่ว่าแอดก็มาบ่ค่อยพ้อกับหลวงปู่นะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ไปภารกิจของเพิ่นนะครับ ซึ่งบางครั้งแอดก็มาแค่ ครั้งหนึ่งคราวเดียว แล้วก็รีบออกไปทางด้านนอกนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางผ่านมาทางนี้นะครับ มากับหลวงปู่เพิ่นก็อยู่พอดีนะครับ ก็ เลยจะได้เข้าไปกราบนมัสการ ขอตัวเลขนำหลวงปู่เพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นนิมิต ฝันได้บ่ในงวดนี้นะครับ หรือว่าจังใดนะครับ ซึ่งแอดก็บ่ได้ขอกับเจ้าที่นี่โดนแล้วเนาะครับเนาะกับเจ้าปู่อยู่ที่ วัดป่าดอนข่าแห่งนี้นะครับ ซึ่ง อยู่ที่นี่แอดก็ มาขอครั้งที่สองนะครับ เจ้าปู่เพิ่นก็ว่าจะให้19งวดนะครับ ในครั้งนั้น สลากกินแบ่งรัฐบาลออก19พอดีเลยนะครับ แล้ววันนี้จะเป็นจังใดนั่นเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดจะเข้าไป กราบนมัสการพระอาจารย์ได้จะไปขอเพิ่นลองเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดให้ขอบ่นะครับหรือว่า จะเอาเป็นเลขนิมิตฝันของพระอาจารย์หรือว่าของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งนะครับว่าจะเป็น เลขนิมิตฝันของหลวงปู่หรือว่า หลวงปู่จะมีแนวทางให้แบบใดนะครับ เอาถ้าจังใดนั่นก็ ติดตามไปเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับ คลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอาเดี๋ยวจังได้ มาเข้าไปนำกันนะครับนี่คือหุ่นปั้นเสือนะครับเด้อบ่แม่นเสือแท้นะครับเป็นหุ่นปั้นเสือนะครับ ซึ่งในครั้งก่อนๆมาแต่เข้าเป็น ดงเป็นป่าที่รกร้างอยู่นะครับ ซึ่งเป็น วัดที่พระบ่ค่อยสัญจรมาจำพรรษาเพิ่นก็ว่าเพิ่นมา บางท่านนะครับ บางท่านหมอธรรมบางท่านมาขอนะครับจะเป็นเสือไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นเสือหุ่นปั้นนะครับ แต่เพิ่นเห็นเป็นเสือไรจนได้แล่นหนีหลบหนีกันนะครับ แต่ว่าเป็นจังบุญนะครับแอดมาขออาจารย์ทองใสมาขอบ่เคยเป็นอย่างแก้เทือนะครับ ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากปู่จากเจ้าที่นะครับ เอา เว้ากันโดนกันนั่นแล้วนะครับมาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ กราบนมัสการหลวงปู่นำกัน ว่าปู่สิมีแนวทางให้บ่นะครับ เอาไปกันนะครับ FC ทุกท่านครับ นี่ก็เป็นวัดป่าเด้อครับเด้อเป็นวัดป่า ซึ่งแอดมักจะไปตามวัดป่าต่างๆนะครับ ซึ่ง อยากจะไปช่วยเหลือกับทางวัดป่าที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะครับ ซึ่งถ้าโชคลาภเขานะครับกับพ่อได้ FC ได้โอนปัจจัยมาช่วยเหลือกับทางวัดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ หลวงปู่เพิ่นสร้างประตูโค้งยังบ่ได้เสร็จนะครับเด้อ ซึ่งคงจะหมดงบนะครับ ช่วงนี้โชคลาภกับบ่ค่อยเข้าว่าซั่นหลวงปู่เพิ่นว่า เดี๋ยวไปกราบนมัสการหลวงปู่กันนะครับ เอาวันนี้ก็มากราบนมัสการ
เอาแห้งๆบ่ดัง
หลวงปู่นำกันนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพรโยม
เป็นจังไดเนาะหลวงปู่ครับบ่ได้มาแวะมา กราบนมัสการปู่โดนแล้ว บ่เห็นหลวงปู่เป็นจังไดครับนิมิตดีบ่ครับหลวงปู่
ปู่สิเว้าความฝันให้ฟังโลดเด้อให้ตีเอาแต่ว่าปู่ก็ตีไปแล้วล่ะ
ครับผม
อันปู่ฝัน หนึ่ง จะมีผู้ชายใส่สูท หากว่าผูกเนคไท เข้ามาในวัดเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ว่า ขึ้นไปหาปู่แล้วทำท่าเขียนนั่นเขียนนี่จังซี่นะ
ครับ
บัดนี้ คันปู่ก็เลยถามว่าพอออกมาหยัง เขาว่าโยมผู้ชายคนนั้นว่า สิเอาบิล โควิด-19 มาให้ปู่ วันนี้บ่จบเด้บัดนี้
ครับ
มันสิมีแม่ยิงรถบัส แล่นมาน้ำก้นนี่บัดนะ
ครับผม
แล่นมาน้ำก้นวันนี้ มี แม่ออกผู้หญิงหั่นล่ะ ย่างพาผู้ชายมาอีกเด้ มานั่งข้างๆปู่
ครับ
เจ้าไปไสบ่รอดแล้วล่ะบัดนี่เว้ากับข่อยเนาะ
ครับ
เว้ากับปู่ในฝันนะ นั่งอยู่เตียงเดียวกับปู่
ครับผม
เพราะฉะนั้นปู่ตกใจ ทั้งปู่เบื่อปู่ในใจว่าปู่เบื่อโอ้มาอย่างน้อแม่ยิงผู้นี้ว่าซั่น ปู่ในความรู้สึกปู่เบื่อ วันนี้ปู่เพิ่งตกใจแล้วมันนะ
ครับ
เวลาเดียวกันนี่ฝันเนี่ย
ครับผม
ปู่ไม่ออกผู้นั้นก็นั่งอยู่ข้างซ้ายมือปู่ปู่ก็เบื่อ มาหยังว่าซั่นไม่ออกผู้นั้นขู่ปู่ว่าเจ้าไปไสบ่รอดแล้วระบาดนี่ว่าซั่น ปู่หูเมื่อขึ้นปู่ดีใจว่าซั่น ปู่ญาติมันเป็นความจริง
ครับ
ว่าที่ไม่ออกมาหานะ มานี่อันสิตีเป็นเลขเป็นหวยกับปู่ก็ว่าโควิด-19 91 19 91กับ7447นี่ล่ะ ท่านไม่ยิงมาหาปู่มันเคยออก4774 ก่อนคำชะโนดสิปิดปู่ฝันว่าไม่ยิงมาหาปู่มานั่งข้างปู่
โอ้
บอกปู่ไปคำชะโนดจังซี่นะปู่ว่าให้ถือเลขแม่จังซี่นะ
ครับผม
ปู่ก็ถือเลข47นั่นล่ะ
ครับ
มันออก447บ่ช่วงนั้นก่อนโควิดพุ่นดอก ปู่ก็ได้พาไม่ออกไป2เทื่อพุ่นนี่แล้วก็โควิดพอดี ช่วงนั้นก็ล้มเลิกมาก แสดงว่าคืนเดียวปู่ฝัน หนึ่งผู้ชาย สิมาเอาบินโควิด-19ให้ปู่แล้วก็ไม่ยิ่งพายางพาสวนขึ้นมานะ
ครับ
สวนขึ้นมา ปู่ก็เอาไม่ยิ่งเป็น4ปู่นี่ก็เป็น7มันนี่กะขั้น นี่ก็ให้เป็นแนวทางรัฐบาล เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้ไปซื้อ แนวทางรัฐบาลไทยหั่นล่ะ ใส่พิจารณาในการเล่น แต่ว่าความฝันทั้งเทื่อกับเข้า เข้าจนบ่มีหม่องซื้อพุ่นล่ะลางเทื่อ
ครับ
แต่ว่ามันหันโดนๆเทื่อนึง คันมันวิ่งนี่ห่วย เข้าพรรษาบ่พลาดจักงวด อันที่ว่า
ครับ เอาคันสมมติวิ่งนี่วิ่งตัวใดนะครับหลวงปู่
โอ้ยวิ่ง9กับ7แล้วเนาะ
งวดนี้9กับ7มาครับ
เด่น9กับ7โลดบนล่างบ่เกี่ยว ทั้งบนทั้งล่าง
เป็น9กับ7นะครับ
อันขั้นที่กันไว้เด้อ997กันไว้นำ977กันไว้นำ3ตัว
97 977มาครับ
977
977
อันล่ะมันเลขขั้นเลขนะ การซื้อหวยนี่นะ เขาต้องซื้อตัวมักก็ซื้อตัวบ่มักก็ซื้อ บางที่นี่ตัวบ่มักมันเข้าเด้
ครับผม
เชื่อบ่
ครับ
มานี่ตัวบ่มักมันเข้าเขาบ่ขาดทุน ถึกตัวใดตัวหนึ่งเขาบ่ขาดทุน
ครับผม
นี่ ถ้าปู่เห็น ถ้าปู่บอกคนมาเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็ยังว่าโอ้ย ได้แต่ทุนจังซี่นะก็ยังดีก็เสียเด้อปู่ว่าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันตัวถือตัวกัน แต่ว่า ญาติโยมไป พิจารณาในการซื้อการจ่ายนั่นล่ะ รัฐบาลไทยหมู่นั่นล่ะ
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยเนาะครับหลวงปู่
สลากกินแบ่งรัฐบาล เอาเลขความฝัน เลขความฝัน
คือความฝันนี่19บ่ครับ
19โควิด-19 เพิ่นเว้าโลดนะ
โควิด 19
เอาบินโควิด-19 มาให้ปู่ว่าซั่น ปู่ก็ เอาตัวนี้แล้วกับแม่ยิงกับย่างพาขึ้นมา แม่ยิงกับผู้ชายมาคนละแผนกนี่ แม่ยิง นี่เว้าตามตรงเลย โอ้เว้าออก YouTube มันก็ ซี เลข
ครับ โอ้คือเด่นอยู่นี่คือ19กับ47 74นี่มันบ่ครับ
แม่นซื้อกลับกันล่ะ อย่าประมาท
ครับผม
กลับไปกลับมา
ครับ
แต่ว่า47นี่5ใบพันพุ่นเด้ออยู่ในใจ
<laughs>
4774 5 ใบพันลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาล
ครับผม ครับ
5ใบพัน5ใบแปดได้ใส่ได้สอยได้เงินในท้องวัดเฮาก็เป็นวัดกันดาร แล้วก็ กำลังสร้าง ประตูโค้ง
ครับผม
ญาติโยมพิจารณาประตูโค้งก็ บ่ทันแล้วยกขึ้นไว้หลายปีแล้ว คือว่า เป็นวัดกันดารเติบอยู่ห่างไกลความเจริญเติบ
ครับ
อย่างไรก็อวยพรให้ญาติโยม งวดนี้คอยพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดนี้ บันดาลให้ญาติโยมถือซะที่ฝันนี่ก็ได้ อย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยน
ครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ลงคอยตรง รัฐบาลไทยก็ได้
เน้น19กับ4774นี่เลยเนาะครับเนาะหลวงปู่
ไปเบิ่ง เห็นหน้าปู่บ่เนี่ยบ่เห็นแม่นบ่
บ่ครับ บ่ครับ
บ่เห็นนี่เนาะ
นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับหลวงปู่เพิ่นก็ว่ามันเน้นอยู่ที่19นะครับ เน้นอยู่ที่19แล้วก็4774นะครับ งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน64นี่นะครับถ้ามักแต่ชอบก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับงวดประจำวันที่16นะครับ3ตัวก็คือ977นะครับส่วนตัวกัน97แล้วก็77นะครับ แล้วก็ลองเบิ่งนะครับเพื่อ ถูกเพื่อได้พระเทศได้สั่งประตูโค้ง สวยทั้งหลวงปู่นะครับ
ให้ญาติโยมร่ำรวยก่อนหลายๆ
ครับผม
มีทุนมีหอน สังสม เงินทอง ให้ รวยรวยรวยล่ะ
ครับ
ให้โชคโชคเขา
พอได้มาเฮ็ดมาสร้างประตูโค้งให้แล้วเนาะครับเนาะหลวงปู่
ปู่คือสิได้โทรบอกกันแสงสว่างนำโชคอยู่ดอก โควิดเราก็บ่ได้ไปไสมาไส พี่น้องกันบ่ต้องอิหยังหลาย
ครับกราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆนะครับกราบนมัสการลาเด้อครับเด้อหลวงปู่บัดนี้ครับ
ขอญาติโยมทั้งหลายมีโชคมีลาภให้ได้ลืมตาอ้าปากได้
สาธุ
สาธุเจริญ
นี่แหละครับวัดป่าดอนข่านะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ได้เฮ็ดประตูโค้งไว้นะครับยังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับขาดจตุปัจจัยนะครับ หรือว่า FC ท่านไหนอยากจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างประตูโค้งกับหลวงปู่นะครับ ถึงแม้นว่าบ่ได้โชคได้ลาภ อยากเฮ็ดประตูโค้งนะครับอยากร่วมสร้างประตูโค้งก็ เรียนเชิญได้นะครับเด้อติดต่อทางแอดได้นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ โชคลาภเพิ่นก็บ่ค่อยเข้านะครับก็เลยยุติ การสร้างไว้ คอยชะลอการสร้างไว้นะครับเพราะว่า เบิดปัจจัยเบิดทุนทรัพย์เบิดปัจจัยนะเนาะครับเนาะ กะยังคงรอจตุปัจจัยจากพี่จากน้องจากผู้มีจิตใจใสศรัทธาร่วมบริจาคมานะครับ ถึงจะได้เฮ็ดได้สร้างต่ออีกนะครับ นี่ครับประตูโค้ง นะครับ อยู่ที่วัดป่าดอนข่านะครับ ซึ่งในครั้งนั้นแอดมาขอนะครับ มาขอโชคขอลาภกับทั้ง ปู่ฤาษีนะครับ ก็ได้กำแพงทางด้านโน้นนะครับ ที่มองเห็นทางด้านโน้นนะครับ ถูกกับพ่อได้เฮ็ดต้นเงิน นะครับ มาถวายหลวงปู่พ่อได้ สร้างกำแพงนะครับ ซึ่งต่อมาหลวงปู่เพิ่นนิมิตฝันได้เรื่อยๆนะครับเพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภแก่ ญาติโยมนะครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้างทางประตูโค้งทางด้านนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดผ้าป่า เฮ็ดต้นเงินมาสมทบได้สร้างนะครับ ซึ่งกำแพงวัดก็ยังบ่ทันได้รอบนะครับ หลวงปู่เพิ่นก็ ว่าอยากเฮ็ดประตูโค้งนี่ให้แล้วก่อนนะครับ ถึงจะได้ สร้างกำแพงต่อทางด้านหลังนะครับ นี่ครับสียังบ่ทันได้ลงเลยนะครับ องค์พญานาคนะครับ เอาจังได FC ก็จัดเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับ FC ที่มัก3ตัวนะครับ ก็มีเพิ่มเติมนะครับหลวงปู่เพิ่นมีเพิ่มเติมคือหา19กันไว้นะครับ977หรือว่าแล้วก็หา19นะครับ ส่วน2ตัวก็คือ1974นะครับ ตัวกันคือ97แล้วก็77เท่านั้นนะครับเด้อ นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอาแอดจะได้ ความลาพาจากเดินทางตอนนะครับ เพื่อสอดแสวงหาแนวทางฝากพี่ฝากน้องกันเนาะครับเนาะ แอดเป็นสะพานบุญให้แต่ละวัด แต่ว่าแอดชอบไปตามวัดป่าต่างๆนะครับ ที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะครับ แต่ว่าณวัดนี้ไฟฟ้าเพิ่นมีใส่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างทางประตูโค้ง นะครับ และก็กำแพงวัดนะครับ เพิ่นจึงได้ปล่อยตัวเลขแนวทาง เพื่อ มีโชคมีลาภกันพอได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีใจกันทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับผม